ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ถ้ารถเป็นรถไฟฟ้านะครับผมแล้วพอร์ตเสียบนะครับผมเสียบไฟเนี่ยมีแต่ Type C แบบนี้ พอทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะก็คือไม่ยากครับผมโดยปกติแล้วนะครับถ้าลูกค้านะครับผมสั่งซื้อตัวเครื่องแบบนี้ไปนะครับ ตัวสายที่แถมมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ A to C นะครับตัวนี้นะครับ A to C นะครับ ซึ่งทีนี้เวลาหัวเสียบ A to C เนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ทั้งอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับหรือจะเสียบกับตัว ยู เอส บี นะครับ อุปกรณ์จ่ายไฟในรถยนต์ก็ได้นะครับหัวแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ารถของคุณลูกค้าล่ะที่เป็นรถ EV นะครับผมแล้วมีแต่หัว Type C อย่างเดียวนะครับวันนี้เรามีตัวนี้นำเสนอนะครับเป็นสายแปลง OTG ของตัว Ugreen นะครับตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับผมอ่ะก็คือวิธีการใช้นะครับผมเราต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะสามารถใช้ Type C ได้นะ แต่เราจะต้องแปลงก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ย ท่านผู้ชมทางบ้านไปซื้อหัว C to C แบบนี้มา เนี่ย C to C แบบเนี้ย เห็นไหมครับอ่ะมันจะใช้ไม่ได้นะ เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าลองแล้วใช้ไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะ แต่ถ้าเป็นสายที่เขาให้มากับเครื่อง A to C เดี๋ยวเราทำให้ดูเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเอาหัว C นะครับที่แถมมากับเครื่องนะเสียบเข้าเครื่องฟอกไปเลยนะครับแบบนี้ ทีนี้ ไอหัวตัวเนี้ย ที่เป็นสายหัว Type A ตัวนี้นะครับ เอามาเสียบกับไอตัวนี้เห็นไหมฮะ เอามาเสียบกับตัวนี้ นี่นะครับ เสียบกับตัวนี้เลย ปึ้งเข้าไปอ่าเสียบเข้าไปแล้วนะครับอ่าทีนี้ เราจะใช้ตัวพัดลมพกพาตัวนี้ซึ่งเขาเคลมว่าตัวนี้ใช้เป็น power bank ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปให้ดูว่าตัวเครื่องนะครับมันสามารถใช้งานได้จริงๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เสียบ เรียบร้อยครับผมก็คือสรุปแล้วถ้าใช้หัวแปลงตัวเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็เป็น Type C ได้ด้วยนะครับนี่นะครับเครื่องติดปกติ นี่นะครับปรับระดับได้ปกติเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เราก็แนะนำประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ